สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นแบรนด์ของ Abu Garcia นะครับ Abu Garcia รุ่น Ambassadeur 4600 C4 นะครับนี่ตามที่เห็นนะครับ High Speed สภาพก็ นี่ครับมีริ้วรอย จากการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาอยู่บ้างครับ นี่หมายเลขครับ Make in Sweden นะครับผลิตที่สวีเดน หมุนเดินหน้าประมาณนี้ครับ เลื่อนประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกตินะครับ Free spool Free spool ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ปรับงวงปรับหนืดได้ครับ ตามใจชอบเลยครับ ก็มารีวิวการทำงาน แบบคร่าวๆให้รับชมนะครับก็หัวแกะสายก็ประมาณนี้ครับ ลื่นดีไม่มีสะดุดครับ ส่วนเบรก ก็แน่นอยู่แน่นอนครับ คลายเบรก ก็ใครสนใจตัวนี้ก็มีราคามีรายละเอียดแจ้งไว้อยู่ครับที่เพจ ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ตัวนี้อะไร ตัวหนังสือบอก ความจุของสายนะครับ รอบอยู่ที่ 6.3 ต่อ 1 รอบนะครับ